Amazing Thai Taste ที่จะ launch ไปตามภูมิภาคต่างๆ อันนี้ก็คือ food ที่เราทำนะครับ ส่วนเรื่องฟิล์มเนี่ยวันที่สามเนี่ย สี่ห้าที่ชลบุรี เราก็เป็นฟิล์ม international นะครับในในเรื่องของพวกเนี้ยเราพยายามทำหมดอย่างเรื่องแฟชั่นแฟชั่นเราก็เชิญแฟชั่นทีวีนะครับที่ถ่ายไปทั่วโลก ประมาณ ห้าร้อย ประเทศมาถ่ายแฟชั่นโชว์ที่ภูเก็ตก็ดำเนินการไปแล้ว เหลือกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยแหละครับ festival นะครับเป็นเป็นตัวที่ตอบในเรื่องของ festival แนวคิดนะครับในส่วนของ festival เนี่ยอย่าง sport tourism เนี่ยเรายังไม่ได้มีใส่เข้าไป นี่เราใส่เข้าไปในงานนี้ sport tourism อย่าง ดนตรี ในนี้ก็มีนะครับ แล้วก็ศิลปะก็มี แล้วก็เรียกว่าศิลปะดนตรีกีฬามาครบนะครับ เพื่อตอบกลุ่มวัยรุ่นเลย Gen Y Gen Z หรือว่ากลุ่มพวกเราผมยังอยากจะวัยรุ่นด้วย